สวัสดีครับ มีพลังงาน มีความสุข และผม นายหิ่งห้อย มีเรื่องราวของกฎหมายอนุรักษ์พลังงานมาบอกครับ วันนี้เป็นเรื่องของระบบไฟฟ้า แสงสว่างในอาคาร ทั้งนี้ไม่รวมพื้นที่จอดรถนะครับ การใช้ไฟฟ้าในอาคารต้องมีความสว่างเพียงพอสำหรับงานแต่ละประเภท และอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ต้องใช้ ต้องมีกำลังไฟฟ้าไม่เกินดังต่อไปนี้ครับ สถานศึกษาและสำนักงานต้องไม่เกิน 14 วัตต์ต่อตารางเมตรของพื้นที่ใช้งาน โรงมหรสพ ศูนย์การค้า สถานบริการ ห้างสรรพสินค้า และอาคารชุมนุมคนต้องไม่เกิน 18 วัตต์ต่อตารางเมตรของพื้นที่ใช้งานครับ ส่วนโรงแรม สถานพยาบาล อาคารชุด ต้องไม่เกิน 12 วัตต์ต่อตารางเมตรของพื้นที่ใช้งาน
การประหยัดพลังงานภาพรวมนะฮะค่อนข้างจะเน้นในเรื่องของการใช้ แสงสว่างจากธรรมชาติเข้ามานะฮะ ในการออกแบบตัวอาคารเนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องของการใช้กระจกที่กันความร้อนนะฮะกันความร้อนเข้ามาในตัวอาคาร เราจะใช้แสงธรรมชาติเข้ามารวมถึงการอาศัยกับ การใช้หลอดประหยัดพลังงานต่างๆ อย่างเช่นหลอด T5 นะฮะหลอด LED ในการ decorate ตกแต่งต่างๆเนี่ยเราก็จะใช้หลอด LED เป็นหลักนะฮะเพราะว่าหลอด LED เนี่ยมีค่าพลังงานวัตต์ต่อตารางเมตรเนี่ยค่อนข้างต่ำมากๆ ที่ผ่านมาเนี่ยฮะเรา ลดการใช้พลังงานไป ถ้าคิดเป็นจำนวนหน่วยเนี่ย เบ็ดเสร็จต่อปีเรา 11 ล้านหน่วยต่อปี ถ้าคิดเป็นจำนวนเงินก็น่าจะถึงสัก 30-40 ล้านบาทต่อปี
เพดานหรือผนังสีขาวและสีอ่อน ช่วยสะท้อนแสง เพิ่มความสว่าง เลือกใช้หลอดประหยัด และใช้แสงสว่างจากธรรมชาติในพื้นที่ที่สามารถใช้งานได้ จะช่วยลดการใช้แสงจากหลอดไฟได้นะครับ